วันนี้พี่เพ็ญทักทายนะคะ วันนี้มาเก็บพืชผักสวนครัวของพี่เพ็ญนะคะ วันนี้พอดีจะไปบ้านพี่นานะคะ ก็เลยจะมาหาผักไปไว้รับประทานที่บ้านพี่นา ก็มีหลากหลายเลยค่ะ ผักของพี่เพ็ญเนาะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะไปเก็บบวบก่อนนะคะอันดับแรก เดี๋ยวจะให้พี่นาเก็บอย่างอื่นรอ พี่นาตะกร้านะคะ ไปแล้วไปเก็บบวบก่อนสัก บวบนี้เกิดเองธรรมชาติเลยอันนี้ไม่ได้ปลูกแต่พี่นามาจัดการ ฟักทองเราก็มีนะคะ ฟักทองนี่เป็นหน้าแล้งนะคะ ฟักทองเราก็มีรับประทาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่นาจะเก็บบวบงู เก็บมะระขี้นก เดี๋ยวพี่เพนจะมาเก็บบวบหอม เนี่ยค่ะ มันเกิดเองธรรมชาติแล้วพี่นาก็เอา <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ เอาร้านมาทำให้เขานี่อ่อนๆเลยค่ะโอ้โหบวบต้องกินอย่างนี้ค่ะ นี่ หลายๆคนอิจฉาพี่เพนเลยนะคะ ชีวิตเกษตรปลูกเองกินเอง ต้องทานนะคะ ปลูกแล้วเพราะว่าถ้าไม่ทานนี่แบบเสีย หมดเลยอุตส่าห์ปลูกผักอินทรีย์แล้วไม่ยอมทานเองเนี่ย เยอะแยะเลย อันนี้เกิดเองธรรมชาติพี่นาเอาไม้มาปักครับ แน่นอนมากเลยได้กินแล้วต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้า แซ่บอย่างกับอะไรอีกนี่ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว5 ลูก ดูดิ อวบๆนี่หน้าแล้งนะคะ แล้วก็นี่บวบงู บวบงูพริกมะเขือเดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่นานะคะ ชีวิต อู้ น้ำกระเด็นเข้าลูกตา ปึ๊บ พี่นาจะกำจัดวัชพืช ตรงนี้พี่เพนได้ปลูกหอมทองกล้วยนะคะ แล้วก็ ฝรั่งแต่ทีนี้พื้นที่ว่างเนาะพี่เพนก็เลยเอาบวบมาใส่ที่รักที่รักมาทางนี้มาทางนี้ ว้าว ไม่เป็นไรนางบอกไม่เป็นไรนี่ค่ะ ที่รักมานี่ก่อนพี่จะเก็บบวบงูใส่แต่จะกินผักของเราให้หมดเลย เราที่รักถือนะแป๊บหนึ่งพี่จะเก็บบวบงูก่อน นี่ ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่นะคะอ่ะค่ะ หนู นี่
สองลูกพอที่รัก
นู่นเก็บอันนู้นด้วยใช่ไม่งั้นมันแก่เดี๋ยวพี่กินเอง วันนี้จะไปพักผ่อนแล้วพี่จะกินผักตัวเองให้เต็มที่เลย อันนั้นแหละอันนั้นแหละ โอเคทีนี้ก็มะเขือด้วยนะคะ อันนี้บวบบางลูกเราก็จะปล่อยให้เขาแก่นะคะ อย่างลูกเนี้ย แล้วเราก็ไว้ขยายพันธุ์ต่อไป เราไม่จำเป็นต้องเก็บหมดนะ ฝรั่งที่ปลูกก็กำลังเติบโตค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ฟักเขียวนะคะ แต่แมงก็ลงแล้วแต่ไม่เป็นไรเราปลูกเองกินเอง อย่าได้กังวล เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ฟักด้วยเหมือนกัน แล้วก็บวบเดี๋ยวเขาก็ออกลูกติดลูกแล้วค่ะ ไปต่อไปจะเป็นมะเขือเยอะแยะไปหมดเลยมะเขือ นะคะ นะคะอันนี้ฟัก อันนี้ฟัก แล้วก็ถั่วพูเหมือนที่เคยลงให้ดูค่ะ ที่รักมามะเขือ เพียบเลยมะเขือ พี่นาเป็นคนที่ชอบทานมะเขือมากเลย พี่เพนเลือกที่จะปลูกหลายๆต้น เพราะว่าพี่นาชอบทาน นี่โอ้เยอะแยะเลยปลูกกินเอง อะไรก็ไม่ต้องใส่เลยเนี่ย ดูดิ ดู
กินได้เลยค่ะ ไม่มีสาร
กินได้เลย ไม่มีสารพิษ
ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย กัดกินได้เลยค่ะ
กรอบๆเลย
หวานมากมะเขือนี่
ของโปรดของพจนาเลย
เพราะว่าตอนปลูกนี่คือแบบหัวใจล้วนๆ
<laughs> ปลูกด้วยหัวใจล้วนๆ
ปลูกตั้งแต่ก่อนมาจากนอร์เวย์เนาะ
ก่อนพี่นามาเนาะ ปลูกรอครับ ปลูกรอพี่นา อันเล็กๆเราก็จะไว้อีกค่ะ พอเรากลับมาจากบ้านพี่นาเราก็จะมีมะเขือได้ทานอีก
ก็ได้กินอีก
จ้ะ หาไปเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวให้ดูพริกแป๊บนึงเนี่ยพริกอย่างดกเลยค่ะเนี่ย ไม่น่าจะได้เก็บไปหรอกพริกไม่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวเก็บไปขายดีกว่านี่ พริกสดอ่อนๆเลย แต่ก็จะเป็นพริกเขียวพื้นบ้านนะคะ นี่ เยอะแยะเลย โหระพาก็จะเอาไปค่ะ วันนี้เอาผักตัวเองไปเยอะเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่นาจะโชว์ฝีมือการทำน้ำตกให้กินนะครับ นี่เรามีแม่ครัวทำกับข้าวให้เรากิน เนี่ยลูกนี้กำลังกินเลย นี่ แมลงเจาะบ้างอะไรเจาะบ้างไม่เป็นไรครับ พืชผักเราปลูกกินเอง กินยังไงก็อร่อย
มะเขือนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ
ดูผักที่เราปลูกเอง
เสิร์ชดูแล้วมะเขือมีประโยชน์มาก
มะเขือมีประโยชน์
เละค่ะเละ
เละ รดน้ำก็เละ นี่ อันไหนแก่ๆเราก็เก็บไว้นะคะ ไว้ขยายพันธุ์ต่อไป
ที่รักพอแล้วค่ะหมดละ
นี่เยอะแยะเนี่ย อันนี้มานี่แก่แน่นอนที่รัก เรามานี่แก่แน่นอนแบบเนี้ย
พอแล้วค่ะ
ทีนี้มะละค่ะ เอายี่หร่าก่อนไหมหรือเอาอะไรก่อนแผะผักแพ้ว
พอละ
โหระพา อันนี้จะทำลาบน้ำตกต้องเก็บเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนดีกว่าทางนี้ใกล้ นี่เดี๋ยวมา
ที่รักมานี้ไม่เละ
นี่ มะละก็มีอันแก่นะคะแล้ว
โอ้โหมะเขือสุดยอด
บางทีก็จะมองไม่เห็นนะคะมะละ นี่ ลูกเนี้ยกำลังกินกับลาบเนี่ยโอ้ยแซ่บหลายแซ่บคักเลยค่ะ
แล้วดูมันคลานลงดิน
อะไรคะ
มะละเราคลานลงดิน
เนี่ยค่ะเห็นไหมนี่ นี่ลูกขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะเนี่ย ดูพืชผักสวนครัวของเรา
ตายแล้ว
บอกเลยครับปลูกด้วยหัวใจ
มาดีแล้วค่ะพี่นา
ปลูกด้วยหัวใจพี่นานี่กัดกรอบๆเลยอะ พี่นากินดิบเลยค่ะมะระพี่เพ็ญก็จะลองกินกับลาบดู แถวบ้านพี่นาเขามีกับข้าวอร่อยค่ะบางซื้อกับข้าวถุงก็ยังอร่อยเลยชาวบ้านทำ
อุ้ยมันละเยอะมากเลย นะ
โอ้ยมะเขือมองไปมะเขือเหลือเพียบ เก็บลูกข้างล่างที่รักเก็บมา โอ้นี่อันไหนใหญ่ก็ใหญ่นะคะนี่ ต้มจิ้มโอ้อันนี้ต้มจิ้มน้ำพริกป่น ที่เขาเรียกป่นเนาะ ปลูกแล้วต้องกินครับปลูกแล้วต้องกิน จิ้มป่น เราก็จะมีอันแก่ที่เราปล่อยไว้เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ต่อไป คนขยันนะคะปลูกอะไรก็ได้ทาน นะคะทางนี้ก็มี ทางอุ้ยเลื้อยไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยที่รักดูมันเลื้อยไป
อืม มะระดกมากเลย
แล้วทีนี้มันจะขยายพันธุ์อยู่แถวนี้แหละตลอดได้กินยาวเลยแหละ นี่พริกลืมเด็ดขั้วครับเนี่ยปุ๊บนี่เด็ดยอดเลย เก็บเลย ให้เป็นผักผ่อน2 วันเป็นจะกินแต่ผักเลยล่ะ
สุดยอดเลยค่ะคุณ
นู่นไงที่รัง
ฮะ
ขึ้นเต็มเลย
ไหนคะ
ยอดมันอะ
อืม
นี่ไง เดี๋ยวกลับมามันจะแก่ค่ะ มะระก็มีประโยชน์เยอะค่ะ รักบวบ เอาเหยียบมะเขือพวงอีกพ่อแม่พี่น้อง นี่ดูพริกขี้หนูนี่ เม็ดบักเบกเบกเลยพริกกระเหรี่ยงโทษที เนี่ยค่ะถั่วพูเราก็มีกลับมาก็แก่ บางอันที่แก่ๆพี่เพ็ญก็จะเก็บไว้นะคะเก็บไว้อย่างเงี้ยเนี่ยได้ละได้ขยายพันธุ์ต่อละ แก่ๆอันนี้ยังทานได้ครับนี่ ถั่วพูเราก็มีครับ อันไหนลงดินติดดินก็ไม่ต้องเอา
ใหญ่เป็น
ยังกรอบอยู่เลยเดี๋ยวไปล้างแล้วก็ใส่ถุงไว้
กำลังอร่อยเลย
ทีนี้เรากับพี่นาก็จะไปตรง โหระพากับผักแพ้วนะครับ
ลูกนั้นลืมลูกนั้นเราเก็บไว้
นู่นเยอะแยะเลยที่รัก ไม่ต้องเก็บไว้เลยเอาไปเดี๋ยวกินเอง
เอามาเลยค่ะ
มันแก่เท่าไว้
มันไม่แก่หรอกอันนั้นมันใหญ่เฉยๆ เพราะว่ามันสมบูรณ์ไง
เพียบ ตัวนี้ละแก่
แต่อันนั้นใหญ่ไปอันนั้นแก่แล้วค่ะ
เก็บไว้ให้แก่ทำพันธุ์โอเค
นี่ ไปตรงยี่หร่าเลย
ไหนดูได้เยอะขนาดไหนผักเรานู่นเต็มตะกร้าเลย หิ้วมาที่รัก
เก่งจังเลยค่ะ ฝีมือใครเนาะ
ฝีมือล้วนๆนี่น่ากินไหม นี่ผักขมก็มีกุ้ยช่ายก็มีอันนี้กะเพรานากำลังขึ้นนะคะ รอสักครู่เอาไม่ใช่รอสักครู่ เอานี่ใคร ยี่รายี่รา ยี่ราเห็นไหมเนี่ยยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะถ้าไม่เด็ดเขาก็จะไม่แตกนะคะ อันนี้เราจะไปกินน้ำตกเราก็จะเด็ดยี่ราของเราเลย
แรกพูดผิดแล้วค่ะ
โอ้ยสารแหน่ค่ะ
เออเนี่ยค่ะอันนั้น
พูดผิดยี่ราอยู่ฝั่งนี้ครับเป็นเวิ้งเลย <laughs> โอ้ เด็ดให้เขาแตกใหม่นะคะ
รุ่นนี้เอาออกเลยเนาะ
จ้ะ อันนี้พี่เพนซื้อมากินแล้วค่ะแล้วก็เอามาปัก ง่ายๆเลยการ ปลูกพืชของพี่เพนเนี่ย พี่นาดึงมืออาชีพมากเลยปุ๊บปุ๊บ
อุ้ยหอมอยากกินลาบ
อยากกินน้ำตกเลยที่เรา
อืม
โอ้ยนี่เด็ดไม่ออกมือถือกล้องอะ นี่ดูอุ้ยผักที่ไหนจะได้กินน่ากินเท่าผักของเรา ผักของเราปลูกเองนะครับ เอาใจล้วนๆ
พอแล้วค่ะ
กินไม่หมดเนาะ
อือฮึ
นี่ ปึ๊บโอ้ผักน่ากินมากเลย
ยี่หร่า รักยี่หร่าเอา
เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ใส่ถุงไว้ตู้เย็นไงแล้วเราก็ ไปที่สวนนู้นแล้ว
เนี่ยค่ะ
ไหน
ในเดิน
มันไม่มีใบแล้วที่รัก
เราก็เก็บเอาใบมัน
เอาไปแต่พอหอมๆเหรอ
ค่ะ
ดูกินไม่ทันค่ะดู
<laughs> ไม่ได้กินไม่ทันค่ะไม่ได้กินเลยค่ะ
<laughs>
ที่รักนี่ไงใบมัน
เอาแต่พออย่าระวังน้ำตำเด้อ เอาแต่พอไปใส่ลาบน้ำตกให้หอมๆอะค่ะ เพียบเลยนี่ อันแตกใหม่ก็มีที่รักอันแตกใหม่
ใส่ต้มยำอร่อยจะตาย โอ้กินอย่างเงี้ย
ระวังทิ่มมือเด้อ
อยากกินกับส้มตำดิ
เอาก็เอาไปดิ
มันไม่ได้หรอกที่รักเดี๋ยวเรามากลับมาที่เดี๋ยวเรา
เราก็ไปล้างแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไปกินกับส้มตำเลยพ่อหิวข้าวแล้วมั้ง
หิวแล้วแหละบ่ายแล้ว
ไปกันเถอะ แล้วเก็บผักแพ้วกับหัว
พอแล้วปะ
ไป นู่นร่วงตั้งหลายใบที่เราดู เดี๋ยวค่อยไปล้าง
พอแล้วค่ะ
เยอะแยะเลย
เดี๋ยวก็ไม่ไหว
เต็มตะกร้าเลย อย่าลืมมีดนะครับ และขอยอดโหระพากับผักแพ้วนิดนึงครับ เป็นเวิ้งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ดูครับโอ้ย เอะแยะจริงๆมากมายก่ายกอง เดี๋ยวเด็ดไปเสียบไว้ตามโคกหนองนา
เดี๋ยวแม่เอาให้ไปนะก็ได้
อะไรคะ
แม่เอายี่หร่าไปฝัง กลับมากันพูด
กลับมาก่อน
มันฝนไม่ตก
เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว อู้ เยอะจังเลยผักเรา ช้อปปิ้งวันนี้ช้อปปิ้ง โหระพาก็จะเอาไปนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา เด็ดของตัวเองมันจะได้แตก พี่นาถามว่าปลูกโหระพาแบบนี้จะได้กินเหรอ ตอนที่เอามาปักใหม่ๆนะคะ ได้กินไม่ได้กินก็ดูเลยค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะพวกนี้ เพียบ เต็มตะกร้าเลยครับ พี่นาไปแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ พืชผักสวนครัวของเรา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่นา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ